เฮ้ยแม่นายเลิกงานกำลังเดินมาทางนี้แล้วนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้เออ
แล้วแม่ฉันจะจำฉันได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องห่วงทำตามแผนเซอร์ไพรส์แม่นายเดี๋ยวส่วนเรื่องวิดีโอเดี๋ยวฉันถ่ายให้
เดี๋ยว วิน ใช่วินป่ะลูก วินลูกแม่จริงๆด้วย วินมาตอนไหน วินมาเมื่อไหร่ลูก วินมาตั้งแต่เมื่อไหร่
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมเคยทิ้งแม่ไปอะ
จะไปทำไมล่ะลูกต่างประเทศนะมันไม่ใช่บ้านเรานะอากาศก็หนาวอยู่ทำงานแถวๆนี้ก็แม่นี่แหละ
โถแม่ ทำงานบ้านเรามันไม่เท่แล้วก็อีกอย่างนะผมมาจ่ายค่านายหน้าไปแล้วด้วย
แล้ววินจะปล่อยให้แม่อยู่คนเดียวเหรอ
แม่โตแล้วนะแม่ดูแลตัวเองได้ พี่เปรมฝากดูแลแม่ด้วยนะแล้วก็อีกอย่างอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดฉันกลับมาเดี๋ยวซื้อขนมเมืองนอกมาฝาก
ได้ได้ดีได้ดีแล้วก็อย่าลืมกันล่ะส่วนทางเนี้ยฉันดูแลแม่นายเอง
ขอบใจมากเพื่อน แม่ผมไปก่อนนะเขารอขึ้นรถกันอยู่อ่ะเดี๋ยวไปสาย สวัสดีครับ
เออ อยู่ที่โน่นก็ขอให้พระคุ้มครองนะลูกนะ เอาไข่ใหญ่5 ฟอง
ได้จ้า
แม่จ๋า แม่จ๋า หนูกลับมาแล้ว
โอ้ย
คิดถึงหนูไหม
คิดถึงอยู่แล้ว
โอ้ยกอดแม่แน่นขนาดนี้แม่ตัวแบนหมดแล้ว
ก็หนูรักแม่อะรักที่สุดในโลกเลย
รู้แล้วจ้าว่ารักแต่ตอนเนี้ยเลิกกวนแม่แป๊บหนึ่งได้ไหมแม่กำลังจะหยิบไข่ให้ลูกค้า
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะมาเอาถุงมาเดี๋ยวหนูช่วยเองแม่อะอายุเยอะแล้วขยับตัวช้า
เด็กคนนี้นี่
เอากี่ฟองนะจ๊ะ
5 ฟอง
5 ฟองนะคะ
ระวังแตก ได้แล้วค่ะ
ลูกสาวเหรอ น่ารักจังเลย
<laughs> ลูกสาวค่ะคุณยาย เนี่ยก็ทำงานอยู่ในบริษัทแถวตลาดนี่แหละจ้ะทำตั้งแต่ตอนเรียนจบใหม่ๆ จนถึงตอนนี้เนี่ยเจ้านายก็จะเลื่อนตำแหน่งให้ไปคุมงานที่ต่างประเทศ แล้วก็ปรับเงินเดือนขึ้นให้ด้วยนะคะ แต่เจ้าเด็กคนนี้เนี่ยไม่ยอมไป
ทำไมไม่ไปแล้วลูก
หนูไม่ไปหรอกป้า หนูจะไปได้ยังไงล่ะ แม่หนูอยู่คนเดียว อีกอย่างแม่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วย จะให้หนูทิ้งแม่ไปอยู่ไกลๆอย่างเงี้ย หนูไปไม่ได้หรอกค่ะ
แล้วหนูไม่เสียดายตำแหน่งกับเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นหรอ อนาคตดีๆทั้งนั้นเลยนะ
แม่ขา ถ้าให้หนูเลือกระหว่างเงินเยอะตำแหน่งดี กับการได้อยู่ดูแลแม่เนี่ย หนูขอยืนยันเลือกที่จะอยู่ดูแลแม่ค่ะ แม่อะเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็ก ถึงเวลาที่หนูจะต้องดูแลแม่บ้างแล้ว โอเคไหมคะ
เด็กคนนี้นี่น่ารักจริงมาแม่ขอกอดหน่อย
โอ้
โอ้ย
คิดถึงจังเลย
เอ้า ป้าผม ป้าผมโทรมาตั้งหลายสายทำไมไม่รับอ่ะ ป้า ไอวินโทรหาผมด้วย
วินโทรหาเปรมด้วยเหรอ ทำไมไม่เห็นมันโทรหาแม่ แม่คิดถึงมัน
มันอาจจะงานยุ่งก็ได้ ช่วงนี้มันกำลังไปได้ดีเลยนะ อยู่ที่นู่น2 ปีอ่ะเงินเดือนก็ขึ้น ตำแหน่งก็ขึ้น หนูแบบนี้นะถ้าทายจะทำที่นู่นยาวเลยล่ะ
ทำงานที่โน่นยาวเลยเหรอ
ก็น่าจะอย่างนั้นนะ เพราะว่าผู้ใหญ่ที่นู่นน่ะเจ้าของบริษัทที่นู่นน่ะเขารักมันมากเลย เห็นแล้วรู้สึกดีใจแทนมันด้วยเฮ้ยลืมเลยป้านี่ไอวินมันฝากเงินมาให้ป้าด้วย นี่40,000อ้าว ป้าไม่ดีใจเหรอ เป็นไรเปล่า
ไม่มีอะไรหรอก ขอบใจนะ วินเอ้ย วินลูกแม่ วินจะรู้ไหมว่าแม่นะแก่ไปมากเลยนะลูก แม่ยังไม่รู้เลย ว่าแม่ยังจะมีลมหายใจอยู่อีกได้นานแค่ไหน แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมเคยทิ้งแม่ไป2 ปีที่ผ่านมา ผมไม่เคยกลับมาดูแลแม่เลย
ไม่เป็นไรลูกๆถึงยังไงวินก็มาเยี่ยมแม่แล้วไง แค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วลูก ว่าแต่ ลูกลางานมากี่วันแล้วลูกแล้วจะกลับที่โน่นเมื่อไหร่
แม่ครับ แม่ฟังผมนะครับ ผมจะไม่กลับไปที่นู่นอีกแล้ว
อ้าว ทำไมล่ะลูก
ผมว่าผมจะกลับมาหางานทำที่เมืองไทย ถึงแม้ว่าเงินเดือนจะน้อยกว่า แต่ยังไงผมก็จะไม่กลับไปที่นู่นอีกแล้วครับแม่
แต่ที่โน่นงานลูกกำลังไปดีไม่ใช่เหรอ
งานไปได้ดีก็จริง แต่ถ้าผมไปอยู่ที่นู่น ไม่ได้ดูแลแม่ อยู่ใกล้แม่ ผมคิดว่ากลับมาบ้านเรา มาอยู่แบบพอเพียง ได้ดูแลแม่ ผมว่ามันอบอุ่นกว่า แม่ครับ ผมรักแม่นะครับ
แม่ดีใจที่สุดแล้วลูก แม่กอดหน่อยนะลูก